ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำยังติดตามเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เทคโนโลยีทางออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์ทั้งหลายทั้งแหล่ที่ทุกท่านใช้อยู่ในชีวิตประจำวันกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า ETDA นะคะคุณสุรังคณาวายุภาพยังอยู่กับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุยกันไปหลายต่อหลายประเด็นนะคะเรื่องของการป้องกันเรื่องของการลดความเสี่ยงมีสิ่งหนึ่งที่ท่านผู้อำนวยการบอกว่าจริงๆเราก็อยากจะฝากเตือนเอาไว้หลายเรื่องเรื่องของการตั้ง
ค่ะ ค่ะ
password ก็บอกไปแล้วนะคะเรื่องของที่เราจะต้องผจญกับสิ่งที่ลูกเราไปเล่น
ค่ะ
<laughs> เช่นเกมออนไลน์ต่างๆเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันเยอะมากเราจะรู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้ที่มันหลอกล่อลูกและตัวเราได้อย่างไรบ้างคะท่านผอ.คะ
ค่ะ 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 โดยปกติทั่วไปนะคะในการใช้มือถือทุกวันนี้เนี่ยเราก็จะให้ลูกมีมือถือ
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีมือถือนะคะ
ค่ะ
ลูกไม่เล่นของเขาก็มาเล่นของเรา
ถูกค่ะ
ที่สำคัญคือในเครื่องของคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะโดยพฤติกรรมเนี่ยก็จะมักจะติดตั้งเช่นบัตรเครดิตใส่ลงไปในนั้นเลยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยตั้งรหัสผ่าน
ค่ะ
password หรือค่าตั้งรหัสผ่าน
ค่ะ
password ของเครื่องเรา
ค่ะ
เราก็จะให้ลูกช่วยจำด้วย
ถูกค่ะแล้วเราจำไม่ได้แล้วลูกเป็นคนจัดการให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ
นะคะ ค่ะ ก็เลยทำให้ลูกเนี่ยจะสามารถเอาเครื่องเราแม้ตั้งรหัสผ่านไปเล่นได้และในนั้นมีการกรอกเลขบัตรเครดิตไว้หมดแล้ว
เนี่ยใช่
ก็เหมือนเรามีเงินซึ่งเติมไว้ในเครื่องเรียบร้อยแล้วแล้วลูกก็ใช้ได้เมื่อไหร่ก็ได้
ตามอัธยาศัยแต่ตอนจ่ายเงินนี่แม่งพ่อเหงื่อตกเลยค่ะ
ค่ะ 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 มีอีกกรณีหนึ่งคือ บางครั้งเนี่ยเราก็ให้มีการชาร์จเงินไปกับผู้ให้บริการเช่นผู้ประกอบการที่เป็นให้บริการมือถือค่ะ
ค่ะ ค่าโทรศัพท์มือถือค่ะ
ก็ชาร์จเงินโดย automatic
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราคงต้องทำความเข้าใจกับลูกด้วยนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะไปกำหนดวงเงินว่า
ค่ะ ค่ะ
วงเงินโทรศัพท์มือถือเราอาจจะกำหนดจริงแต่ณขณะนี้เข้าใจว่าหลายท่านก็ไม่ทราบว่ามันน่าจะต้องมีการกำหนดวงเงินที่ใช้ในการดาวน์โหลดแอปด้วยที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีการคุยกันเรื่องนี้จนเกิดกรณีคุกกี้รันขึ้นมาที่ปรากฏเป็นข่าวหนังสือพิมพ์นะคะก็ทำให้ผู้ประกอบการซึ่งเป็นผู้ให้บริการมือถือเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มมานั่งคิดแล้วว่าคงจะต้องมีการกำหนดวงเงินในการดาวน์โหลดด้วยเพราะมิเช่นนั้นเด็กก็จะดาวน์โหลดอะไรมาก็ไม่รู้แล้วก่อให้เกิดความเสียหายมากมายค่ะ
อืม ค่ะ เพราะมีให้หลอกล่อให้ซื้อเยอะมากอะไรใหม่แอปใหม่นู้นใหม่นี่ใหม่
ใช่ค่ะ ที่สำคัญราคาถูก
0.99 เหรียญเองค่ะ
ค่ะ ไม่ถึง100 บาท
ค่ะอันนี้คือพ่อแม่ต้องตั้งวงเงิน
ค่ะ ค่ะควรตั้งวงเงินควรตั้งรหัสผ่านที่อยากให้ลูกช่วยจำและก็อยากจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องตลกๆนิดแต่เป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะคะ
แล้วก็ password อยู่ ค่ะ
โทรศัพท์วันนี้เราใช้สมาร์ทโฟนมันทำอะไรได้เยอะจริงนะคะ
ค่ะ
แต่มันอาจจะฉลาดมากเลยแล้วมันก็อาจจะมีความเสี่ยงสูงตามไปด้วยเพราะมันฉลาดเกินไป
ค่ะ อ่าฮะ
ในบางครั้งคุณพ่อคุณแม่หรือผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ควรใช้โทรศัพท์รุ่น low-tech บ้าง มีติดไว้สักเครื่อง
น่าสนใจประเด็นนี้
เพราะมันทำอะไรไม่ค่อยได้
<laughs> ไม่แต่เคยได้ยินเหมือนขนาดว่า
ค่ะ
มีการแบบดักฟังโทรศัพท์ทางการจากการประชุมเอาข้อมูลส่วนตัวหรือว่าแคปหน้าจอ
ค่ะ ค่ะ
LINE เอาอะไรไปลง
เพราะเราใช้โทรศัพท์ฉลาดเกินไปค่ะ
อืม
ถ้าเราใช้โทรศัพท์มือถือซึ่งมันทำอะไรแทบไม่ได้เลยเนี่ยแต่โทรเข้าออกได้เนี่ยนะคะมันจะช่วยอันหนึ่งคือเรื่องความ
ค่ะค่ะ
secure ความปลอดภัย
อา
ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นผู้บริหารระดับสูงก็อาจจะมีไว้ติดไว้สักเครื่องหนึ่งเพื่อป้องกันนะคะ
ค่ะ <laughs> ทีนี้การป้องกันอื่นๆเช่นการขโมยข้อมูลเพื่อไป
ค่ะ
ทำให้เสียชื่อเสียงอะไรอย่างงี้เนี่ยเราเขา
ค่ะ
hack กันเข้ามายังไงแล้วเราจะป้องกันยังไงได้บ้างไหมคะ
จริงๆส่วนหนึ่งมันไม่ใช่มาเกิดจากการแฮ็กเท่านั้นนะคะ
อ๋อค่ะ
ส่วนใหญ่มาจากการที่เราเนี่ยเป็นคนเปิดเผยข้อมูลนั่นเอง
อ๋อ
เช่นเดี๋ยวนี้เราใช้ Instagram เราใช้
ค่ะ
Facebook
อา
เราอยากจะหาข้อมูลของใครก็เข้าไปได้ง่ายนิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะรู้รสนิยมรู้พฤติกรรมหมดเลยเพราะฉะนั้นพอตั้งคำถามในรหัสในการกรอกข้อมูลเช่นรหัส
ค่ะ อา ค่ะ
account ของ Facebook อย่างเงี้ยนะคะเขาจะบอกว่าถ้าคุณลืมรหัสผ่านคุณอยากจะถามคำถามอะไรเราจะบอกว่าโรงเรียนที่เคยเรียนคุณครูที่เคยสอนคนแรกเหล่านี้เป็นต้นมันเป็นคำถามในเรื่องป้องกันเรื่อง
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะค่ะ
security
ค่ะ
แต่เผอิญเราไปใส่ไว้ในประวัติเราใน Facebook
อ๋อ
คนก็จะรู้
รู้หมดเลยอา
ใช่มันมาจากตัวเราเองส่วนใหญ่
อ๋อค่ะนี่ก็ต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะในการใช้เดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันต่อหลายๆคนอาจจะมีคำถามมากมายที่เจอกับตัวเองจะเข้ามาหาข้อมูลหรือขอคำแนะนำได้อย่างไรพักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามีที่พึ่งให้แน่นอนค่ะ
ค่ะ ต้องระวัง
ที่เบนซ์ทองหล่อมีทั้ง GLA CLA และ A-Class ให้ท่านทดลองขับ หรือจะเป็น SLK CLS E 300 Hybrid
เบนซ์ตู้วีโต้ใหม่ แถมฟรี คอนโซล VIP ทีวีพร้อม partition ทุกคัน เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรา 02 945 4555 และซอยทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันละครับ
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
เรามีบริการที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหน จะเดินไปด้วยกัน กับวันเวลาดีๆในวันนี้ได้ รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทย
เราคงจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาสินค้าของเราให้มากขึ้น แล้วก็มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้
เราห่วงใย
สิ่งที่คุณจะได้กินคืออะไร เชิญครับ
หอมซุปปลาแห้ง
เนื้อเนียนนุ่ม
เครื่องนี้ครบ
CP ไข่ตุ๋นครับ
รู้ไงว่า CP อะ
ถ้วยนะ
ไม่เห็นเหรอ
เนี่ยโลโก้
ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
CP Snack
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
ซื้อไส้กรอกบูชเชอร์วันนี้ ลุ้นบินลัดฟ้าไปเที่ยวเยอรมันกับชมพู่ ตัดโลโก้บนซอง ส่งมาที่ตู้ปน345ปนสลาดพร้าว กรุงเทพ 10310 ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 สิงหาคมนี้
พี่แม่ตอนนี้กำลังกังวลมากเลยนะไม่เข้าห้องน้ำตั้งหลายวันแล้วนะ
ท้องผูกหรือเปล่าอ่ะ
ท้องผูก แบบนี้ต้องสวนหรือว่าพาไปหาหมอหรือเปล่า
อ่ะอยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นยังไง ติดตามในรายการ Health Me Please ตี 55 สิจ๊ะ จะได้รู้ว่าลูกท้องผูกต้องทำยังไง
ชอบกันเหรอลูก
ชอบกันครับพ่อ นี่แหละเขาเรียกบุพเพสันนิวาสดูสิต่างที่ต่างถิ่นมาเจอกันได้
เจอกันอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเนื้องอก
ก่อนบ่ายคลายเครียด
ช่วยคิดช่วยทำโดย ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพรเวชพงศ์โอสถ
กลับมาช่วงสุดท้ายของช่วยคิดช่วยทำยังอยู่กับท่านผู้อำนวยการสุรางคณาจากสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า ETDA จำชื่อนี้ไว้ต่อไปจะเป็นหน่วยงานที่เป็นที่พึ่งให้กับเราถือว่าอันตอนนี้มีเปิดสายด่วน ถ้าเกิดมีอะไรฉุกเฉินสงสัยไม่มั่นใจโทรสอบถามได้ไหมคะ
ค่ะหมายเลขค่ะ1212
12 12
ค่ะเป็นเลขของกระทรวง ICT ที่เราช่วยดูแลนะคะ ก็มีคนร้องเรียนมาทั้งเรื่องของเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมมีเรื่องของการฉ้อโกงทางออนไลน์นะคะซึ่งเวลาเราได้รับข้อมูลมาแล้วก็จะมีการส่งต่อให้ยังกระทรวง ICT ที่ดูแลเรื่องเช่นเรื่องคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในส่วนเรื่อง hacking สำคัญเดี๋ยวเราก็จะดูแลเอง
อ๋อเราจะดูเรื่องของ hacking เรื่องของระบบ
ออนไลน์
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมโป๊เปออะไรอันนี้จะเป็นกระทรวงใหญ่เขาดูแลไป
จะดูแลไปก็เป็นเรื่องค่อนข้างเป็นเชิงสังคมนิดนึง
ค่ะค่ะที่ผ่านมามีคนมาร้องเรียนอะไรบ้างไหมคะ
ก็มีคนมาร้องเรียนทุกเดือนนะคะเดือนก็หลายร้อยรายเหมือนกันค่ะ
อ๋อเป็นร้อยรายเลยเหรอคะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรคะ
ก็จะเป็นเรื่องเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเรื่องการโกงทางออนไลน์ก็มีอยู่บ้างค่ะ
อ๋อ โกงนี่คือเหมือนกับโกงทาง banking โดยตรงอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะจะมีการส่งจดหมายอีเมลหลอกเรา เพื่อให้เรากรอกข้อมูลทางการเงิน เสร็จแล้วเอาข้อมูลนั้นไปโกงซะเองค่ะ
ค่ะ หรือถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลอยากได้ความรู้
ค่ะ
ทาง ETDA มีศูนย์ที่ให้ข้อมูลให้ความรู้หรือเอาไปแนะนำเด็กๆโรงเรียนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ในขณะนี้เราก็เข้ามาได้ที่เว็บไซต์ ETDA นะคะ ETDA E England T Thailand นะคะ D Dog แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
A
ค่ะ
.or.th แล้วก็
ค่ะ
ETDA เองเนี่ยเผอิญเนื่องจากต้องดูแลในเชิงทั้งโปรโมท ให้เกิดการเติบโตในเรื่อง e-transaction หรือ e-commerce แล้วก็ทั้งดูแลให้ลดความเสี่ยง
ค่ะ อ่า
เราก็เลยมีศูนย์ที่ชื่อว่า Thai CERT นะคะ
ไทยเซิร์ช
Thai CERT ย่อมาจาก Thai Computer Emergency Response Team
อ๋อค่ะ
Thai CERT นั้นจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นหน่วยงานหลักทางด้าน Security ของประเทศนะคะ
ค่ะ
ที่จะคอยประสานว่ากับทั่วโลกเลยว่า ในวันนี้มีภัยคุกคามแบบไหน จะต้องจัดการกันอย่างไรนะคะ
อืม ค่ะ
เขาอาจจะคิดก่อนเราได้ก่อนเรา เขาก็จะบอกเรา ถ้าเราคิดได้ก่อนเขาเราก็บอกเขา ถ้าเกิดภัยคุกคามเกิดขึ้นที่สมมติที่เกาหลีนะคะเกาหลีก็จะบอกเรามา
ค่ะ อ๋อเห็นข่าวเกาหลีที่อินซอนที่แบบเข้าไปแฮ็กเอาเลขบัตรประกันสังคมเอาเลขอะไรตอนที่เด็กตายคนตาย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปโกงเอาเงินมา
ก็จะมีการ co กันระหว่าง CERT ทั่วโลก
ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกัน CERT ก็จะทำหน้าที่วิเคราะห์ว่าไอ้ภัยคุกคามแบบนี้เกิดได้ยังไง มาจากตรงไหนของโลก
อืม
และถ้าเราวิเคราะห์เสร็จปั๊บเรารู้ว่ามาจากเช่น
อืม
บางประเทศในยุโรป เราก็จะติดต่อไปยังประเทศในยุโรปว่า
ค่ะ
CERT ที่ยุโรปช่วยจัดการในประเทศคุณได้ไหม เพราะเราวิเคราะห์แล้วพบว่าการคุกคามหรือการโจมตีครั้งนี้มาจากประเทศคุณใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อโอ้น่าสนใจมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะทันสมัย
ค่ะ วันห ลังต้องมานั่งคุยกันอีกยาวเลยค่ะค่ะ
อ๋อเออน่าสนใจเพราะว่าอันนี้นี่หญิงว่ามันเหมือนกับการก่อวินาศกรรม
ค่ะ
ระดับโลกนะคะถ้าเกิดว่า
ค่ะ
เข้าไปหาข้อมูลข้ามชาติอะไรกันแบบ
ในวันนี้เขามีการคาดการณ์กันนะคะว่าการส่งกองทัพไปยิงถล่มกันแบบทั่วๆไปเนี่ยอาจจะน้อยละ
ค่ะ
แต่ว่าการถล่มกันทาง
ค่ะ
cyber world เนี่ยนะคะหรือโลกไซเบอร์นั้นเป็นเรื่องที่น่ากลัว
โอ้โห
เพราะฉะนั้นทุกรัฐบาลในขณะนี้ก็ยกระดับการให้ความสำคัญในเรื่องของ security
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มงบประมาณไปค่อนข้างมากในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะค่ะโอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้เรื่องไอทีต่อไปเหมือนกับอ่านออกเขียนได้เนี่ยเด็กต้องรู้เรื่องไอทีเหมือนพื้นฐานแล้วไม่งั้นเนี่ยตามเขาไม่ทันแล้วก็อาจจะตกเป็นเบี้ยล่างของชาติที่เขาเจริญด้านนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
มากกว่าเราก็ได้นะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมีโอกาสจะเชิญ
ค่ะ
ETDA มา
ก็เลยอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่าน
ขยายความเรื่อย
ถ้าเกิดสมมติว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายทางโลกออนไลน์เนี่ยนะคะ
ๆค่ะ ค่ะ
ให้เข้ามาที่นอกจาก etda.or.th แล้ว อาจจะเข้ามาที่ thaicert.or.th ก็ได้ค่ะ
อ๋อได้
เขียนว่า THAI ไทยนะคะแล้วก็
ไทย
search cert.or.th ค่ะ
CERT ค่ะ ได้ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า
ค่ะ
ETDA คุณสุรังคณาวายุภาพขอบคุณมากเลยวันนี้ได้ความรู้จริงได้ความรู้มาตลอดหลายวันเลยนะคะเราจะได้ไปป้องกันคราวนี้จะไปเปลี่ยนรหัส
สวัสดีค่ะ ค่ะ
password แล้วจะไม่ให้ลูกรู้ละ <laughs> เดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วกลับมาที่สถานีวันนี้เราสองคนและท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆใช้ตะเกียบเป็นคล่องหรือเปล่าคะ แล้วรู้ไหมคะว่าเจ้าตะเกียบเนี่ยช่วยฝึกสมองเราได้ด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สมองของคนเราเชื่อมโยงกับเซลล์ประสาทที่อยู่บริเวณปลายนิ้วมือโดยตรง การที่เราใช้ตะเกียบคีบอาหารหรือสิ่งของ เท่ากับเป็นการกระตุ้นการทำงานของเซลล์ประสาท อย่างการใช้ตะเกียบคีบถั่วแบบนี้ ก็จะทำให้เซลล์สมองทำงานเชื่อมโยงกัน ส่งผลต่อการคิดความจำและการมองเห็น ยิ่งถ้าได้ฝึกโดยใช้มือข้างที่ไม่ถนัดก็จะช่วยกระตุ้นและพัฒนาเซลล์สมองได้อย่างดีทีเดียวค่ะ เพื่อนๆลองฝึกดูบ้างก็ได้นะคะ จะคีบถั่วหรืออย่างอื่นก็ได้ ช่วยพัฒนาสมองของเราเหมือนกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กลับเข้ามาใช้ตะเกียบคีบถั่วกันต่อเลยนะคะพี่เต้พี่เจนค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกนะฮะว่าหลายๆคนเนี่ยสนใจเรื่องของการเลือกตั้งที่อินโดนีเซียอยู่นะครับแต่ว่าที่อัฟกานิสถานนะครับหลายๆคนก็สนใจเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าศึกการเลือกตั้ง